สอง ชานุโสนิวัค หมวดว่าด้วยพราหมณ์ชื่อชานุโสนี หนึ่ง พรหมณะปัจโจโรหนิสูตร ว่าด้วยพิธีลอยบาปของพราหมณ์ หนึ่ง พรหมณปัจโจโรหนิสูตร ว่าด้วยพิธีลอยบาปของพราหมณ์ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สมัยนั้น พราหมณ์ชื่อว่า ชานุโสนิสงน้ำดำหัวในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าใหม่คู่ใหม่ ยืนถือกำยาคาสดอยู่ณที่สมควร ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นแล้วได้ตรัสถามชานุโสนิพราหมณ์ดังนี้ว่า พราหมณ์เพราะเหตุไรหนอ ท่านจึงสรงน้ำดำหัวในวันอุโบสถ นุ่งผ้าไหม คู่ใหม่ ยืนถือกำยาคาอยู่ณที่สมควร วันนี้เป็นวันอะไรของตระกูลพราหมณ์ ชานุโสนิพราหมณ์กราบทูลว่า ท่านพระโคดม วันนี้เป็นวันลอยบาปของตระกูลพราหมณ์ พราหมณ์พิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างไร ท่านพระโคดมในวันอุโบสถพราหมณ์ทั้งหลายในโลกนี้ พากันสรงน้ำดำหัวนุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ทาแผ่นดินด้วยโคมัยสด ลาดด้วยหญ้าคาที่เขียวสดแล้วนอนในระหว่างกองทราย และเรือไฟ ในราตรีนั้น พราหมณ์เหล่านั้นลุกขึ้นแล้วประคองอัญชลีนอบน้อมไฟสามครั้ง แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอลอยบาปต่อท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอลอยบาปต่อท่านผู้เจริญ และบำเรอไฟให้อิ่มหนำด้วยเนยใส น้ำมัน และเนยข้นจำนวนมาก พอล่วงราตรีนั้นไป จึงเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำ ด้วยของเคี้ยวของบริโภคอันประณีต ท่านพระโคดม พิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้แล พราหมณ์พิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่ง พิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอีกอย่างหนึ่ง ท่านพระโคดม พิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอย่างไร ขอประทานวโรกาส ขอท่านพระโคดมโปรดแสดงธรรมที่เป็นพิธีลอยบาปในอริยวินัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พราหมณ์ถ้าเช่นนั้นท่านจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ชานุโสนิพราหมณ์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า พราหมณ์ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ปาณาติบาต การฆ่าสัตว์มีผลชั่วในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละปาณาติบาต ลอยปาณาติบาต สอง พิจารณาเห็นดังนี้ว่า อทินนาทาน การลักทรัพย์ มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละอทินนาทาน ลอยอทินนาทาน พิจารณาเห็นดังนี้ว่า กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละกาเมสุมิจฉาจาร ลอยกาเมสุมิจฉาจาร สี่ พิจารณาเห็นดังนี้ว่า มุสาวาท พูดเท็จ มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และก็ภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละมุสาวาท ลอยมุสาวาท ห้า พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ปิสุนาวาจา คำส่อเสียด มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละปิสุนาวาจา ลอยปิสุนาวาจา หก พิจารณาเห็นดังนี้ว่า พลุสวาจา คำหยาบ มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละพลุสวาจา ลอยพลุสวาจา เจ็ด พิจารณาเห็นดังนี้ว่า สัมผัปปลาปะ มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละสัมผัปปลาปะ ลอยสัมผัปปลาปะ แปด พิจารณาเห็นดังนี้ว่า อภิชา ความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละอภิชา ลอยอภิชา เก้า พิจารณาเห็นดังนี้ว่า พยาบาท ความคิดร้าย มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละพยาบาท ลอยพยาบาท สิบ พิจารณาเห็นดังนี้ว่า มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด มีผลชั่วทั้งในภพนี้ และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละมิจฉาทิฏฐิ ลอยมิจฉาทิฏฐิ พราหมณ์ พิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอย่างนี้แล ชานุโสนิพราหมณ์กราบทูลว่า ท่านพระโคดม พิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่ง พิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอีกอย่างหนึ่ง พิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกแห่งพิธีลอยบาปในอริยวินัยนี้ ท่านพระโคดม ภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ขอท่านพระโคดมทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิต พระมณปัจโจโรหนิสูตรที่หนึ่งจบ